สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา Tower Defense ดี วันนี้เราก็มาอยู่ Clockman ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจชนะโหมด Clockman นะ การจะชนะโหมด Clockman ดู มันต้องเอาตัวอะไรไปบ้าง ตัว Villager สายเริ่มต้นนะครับ ตัวที่ของฟาร์มตายตัวที่สามไททันพิษนะ ตัวที่ spider ตัวที่สี่ตัวที่ห้าเป็น ตัวเพิ่มลดพลังของไม่ลดอะไรผมก็จำไม่ได้ วันนี้เราจะให้ถึงจบเลยนะ wave ที่สามอัปเกรดเลย จำไม่ได้แล้ว wave ที่สองอัปเกรดตัวเงิน wave ที่หนึ่งวาง wave ที่สองวางตัวเงินนะครับ อัพใกล้ wave ที่สามไม่โดนอัพตัว ก็เป็นไงอัพ Villager wave ที่ห้าก็วางตัวเงินนะ wave ที่ห้า อัปเกรดตัว เลเซอร์ ถึง wave ที่เจ็ด wave ที่หกหรือเจ็ด wave ที่เจ็ดต้องวางตัวสไปเดอร์แมน ผมตามไปดูนะถึง wave ที่10ถ้าผมตามไปตอน wave ที่7ก็ได้ wave ที่เจ็ด ไม่เลย ตัด ไหนละเอาวางตรงเนี้ยวางใกล้ Villager ด้วย อย่าอัพ Villager อัพตัว นี้นะ กด auto skip ไปเลยครับ เรามาทำตามได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ เอาตัว ติดตัวไททันทีวีมา ก็อตลี่ ไม่ไหวครับ นาน แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว wave ที่50ง่ายๆแผนของผมเลยนะครับ แผนผมเยอะมาก แต่ไปถึง wave ที่12 wave 12ก็วางตัว 12อัพ Villager ไป12อัพ ตัว Clockman Speakerman ก่อนนะครับ โอเคไปดูดีกว่านะ wave ที่12ก็อัพเลย อัพเสร็จอัพตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็อัพตัวพีรีเซอร์แม่งครับ จะไปถึงเวฟที่15ครับ เซต โอเค เวฟที่16หนึ่ง เวฟที่16อัพตัวสไปเดอร์แมนครับ หรือว่ามันจะอัพตัวยูนิคอร์นก็ได้ตามใจคุณ ไปโดดเจอสกิปก็ได้18ครับ ผมว่าที่มันต้องปิด หรือผมว่าไม่ปิด ผมก็จะนี้ปิดเลยนะครับคุณ ให้ทุกคนปิดเลยนะครับ เพราะว่า เอามาปล่อยเลยนะปล่อยมันไปเลย สวย อัพเสร็จแล้วก็อัพ ซาต้าทีวีแบร์20แล้ว ก็วางตัว ไททัน พิษ ช่วยนำเหตุสตันได้ไม่ใช่ ช่วยมันโดนพิษ ใหญ่ แต่ไปตอนเว็บที่30เลยกันแล้วกัน เว็บที่23 25ให้มัน23 24ให้ทุกคนว่าอัพตัวนี้นะครับ ผมขอให้ทุกคนดู26 27ครับ อัพเจ็ดเสร็จเท่าไหร่ ก็วางทีมเลเซอร์อีกตัวหนึ่งก็วางไททันครับทำไมครับไททันทำไม่ได้มาอีกตัวหนึ่งตรงนี้ครับ วงกลมให้ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็วางตัวอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ วางตัวนี้ตรงนี้นะครับ วางเสร็จก็วางตัวนี้เสร็จ ที่เหลือก็วางสไปเดอร์แมน โอเคแค่นี้ครับ นะครับ ง่ายๆเลย ง่ายมากผมอัพเสร็จ ผมอัพไปดูแล้วโอเคเสร็จ ผมจะไป30เลยดีกว่า เวที28อัพเกรดตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ต้องสำคัญที่สุด29แล้วก็เตรียมอัพตัว ไททันพิกแมน เอาประมาณภาษาอังกฤษไม่เป็นนะขออภัย ด้วย30เวฟแล้วเยส โว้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  เริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนเด้อ
ฮะ จะได้หลับบัวแล้ว ไปแล้ว
ผมว่าไม่ถึง อยากให้กินมาทุกคนปิดเลย
เราไปเลยกว่า
กินมา
ไปเนี่ยเลยเย็นนี่นะ ฮะ
รอยกินให้หยุดก่อน
ว่า
มันตายแล้วค่อยกดตัวสคริปต์อัพเสร็จแล้ว วางตัวนึงก่อนวางตัวคีเลเซอร์ก่อนก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยว
ตามใจทุกคน เพราะว่าวางคีเลเซอร์ มันจะกัน ให้มันเดินช้าแบบ สบายใจ เดินเหมือนจิ๊กปิ๊กโพ ออกไปจิ๊กปิ๊กโพ ไปที่33แล้วนะครับ อัปเดตก็วางตัวผิด โอ้ยมือถือผมเล็ก คนที่ดูของผมอยู่ไม่เห็นเลยนะ เอาของผมเล็กมากอะ หายเลยโอเค สวย วีแต่แบบรัวๆไม่ได้รู้สักฐานหนึ่งไม่ได้รู้สักคนหนึ่ง สักตัวหนึ่ง
อาจจะตอบเราก็ไม่บอกเลยว่า
คนที่ใช้ไฮเปอร์หรือกอดดี้อะ แปลว่าคุณกาก รู้ป่ะคุณกาก
ไม่
ไอคนที่มี กอดลี่ไฮเปอร์ เขาไม่รู้ว่า ตัวกากๆมันจะชนะได้ด้วย นี่ผมทำไม คนที่มีตัวพีเลเซอร์ตัวเนียนฟาร์มเนียนตัวนี้จะไม่ได้ แล้วก็สไป คอกแมนสไปเดอร์สปิเกอร์แมน หรือแต่ต้องที่จะออกไปได้เล่นได้โอ้โห เล็ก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  นี่นะครับ ง่ายไปแล้ว เห็นไหม เลือดไหลเป็นน้ำโอ้ยโอ้ยค้างค่ะทุกคนดูดิเลือดไหลเป็นน้ำเลย สบายใจแล้วผม
แล้วลุงปีใหม่เจอให้ยาว
ฮะ
ลุงเชิญเจ๊กระทะเลย
โอ้ โอเคตัดก่อนดีกว่านะครับ40พักเสร็จแล้วก็วางตัว
เขาเลือกสวกัน
สวคืออะไร วางไม่ได้ เหมือนตะคางเล็กๆเลย ให้หยุดเวทที่40ก่อน ก็อัพเลย อัพเสร็จ วางตัวพื้นเหมือนเดิม ก็เตรียมอัพเห็นไหมทุกคน ไม่โดนกัน ไม่เป็นไรนะไม่โดนก็ไม่เป็นไร นี่มันจะมีโอ้ my god ผมกดผิดไปนิดนึง รู้สึกผ่านมาโดน ผมลืม อ่าฮะ อย่านอนหลับมากดี ดีดมดมดมจีจี ตอนที่ผมตัดอยู่ใช่ไหมมันนาน
ไอ้เจ้าเลย
นั้นนะครับ
นะ
ตัดไปตอน45ตัดไปตอน45
เรียนเลย
วางคอกแมนให้หมดอะให้หมดให้หมดให้มันเต็มตรงนี้
อ๋อ
ที่ขับไม่ได้เลย ให้เต็มเลย โอเคผมก็ตัดไปตอน45ส่วนยังคงไม่ต้องอัพเต็มเลยก็ได้ก็ได้นะ เพราะว่าไม่อัพเต็มแบบเปลืองเงิน โอเคดู เลือดไหลเยอะมาก สบายมากเลยผม ก็ดิ่งอยู่ที่ 9 49 เด้ โอ้ my god ที่สกิลเสร็จแล้วตัวที่สไอ้กล่องนั้นรู้ไหมว่าตรงมันไม่สวย มันคือไอ้กีด Skibidi Toilet โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my บ้า มาถึงขนาดนี้ได้ด้วย ว่ามันไม่กุน เก่งที่สุดในโลกด้วย นักเป่าประเวสี ยำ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  ยำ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  กีดีดอมดอมเสร็จแล้วอีกตัวนึง ดีจริงสกิปกิดีถอยเลย โอ้โหแต่ไปกี่ชั่วโมงแล้วนี่ ไปนานแล้วเนี่ย แต่ว่านี่เป็นอัปเดตแล้วนะยังไม่อัปเดตอีกอัปเดตตอนเช้าตอนตี 3ใครที่เป็นผู้ใหญ่จะไม่ได้นอนนะครับจะได้เล่นตอนเด็กจะต้องนอนจะไปโรงเรียน ผมไม่อยากไปโรงเรียน มาสิเวฟแล้ว อ่ะผมลืมว่าตัวไหนอ๋อตัวนี้ตัวนี้ หนูไม่อยากไปโรงเรียน Happy birthday to me ปังปัง เอ็นทอยเลท30บอสมาแล้วทุกคน What the hell โอ้ my ดูคนดูเลือดดูเลือด โอ้ god ตอนที่ผม ตัดมาตอนแรกๆอ่ะ มัน ช่วงที่ผมชอบ ผมจะเกินไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ผมจะเป็น1 ชั่วโมงอะไรวะเนี่ยผม โอ้ my god โอ้โห my god ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วทุกคนตัวนี้นะ โอเคสไปเดอร์ ดูปลาสไปเดอร์แมนอ่ะมันคือตัวอย่าง เอ้ยแต่มันไม่ขึ้นไปวะ เนี่ยมันไม่ขึ้นไป ขึ้นดีวะ ขึ้นสวย ตรงไหนตัวเออสวย เฮ้ยลุงชนะแล้วชนะแล้ว สวยเห็นไหมแผนนี้ได้ผลโอเคผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย